วันนี้นะครับทางปปชได้มีมติชี้มูลอย่างชัดเจนแล้วนะครับ ว่าทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด คน โดยมีการแบ่งนะครับเป็นเจ้าหน้าที่รัฐ สาม คน ในส่วนของนักการเมือง สาม คน แล้วก็เอกชนแบ่งเป็น สิบห้า คนนะครับ รวมทั้งหมดเป็น ยี่สิบเอ็ด คน โดยทั้งหมดนะครับที่มีการร่วมกันกระทำความผิด โดยมีการแบ่งกันทำงานนะครับ ช่วยเหลือมุ่งหมายและเอื้อประโยชน์ให้กับบริษัทจากจีนนะครับ ซึ่งเป็นบริษัทที่ไม่ได้รับอำนาจจากบริษัท จากประเทศจีนนะครับ เข้ามาทำสัญญาซื้อขายทำให้มีความเสียหายเกิดขึ้นนะครับ จึงมีมติชี้มูลออกไปครับ
ครับขั้นตอนหลังจากนี้จะดำเนินการยังไงต่อครับ
ขั้นตอนหลังจากนี้นะครับ ทางปปชก็จะมีการส่งเรื่องไปยังอัยการนะครับ เพื่อให้อัยการมีการสั่งฟ้อง และนอกจากนี้นะครับ ทางปปชก็ยัง มี การส่งเรื่องนะครับ ไปยังกรมการต่างประเทศนะครับกรมการค้าระหว่างประเทศ และก็กระทรวงพาณิชย์นะครับ ให้มีการดำเนินกับผู้ถูกกล่าวหานะครับ ให้มีการชดใช้ค่าเสียหายด้วยครับ
ค่ะสำหรับขั้นตอนการดำเนินการนะคะหลังจากนี้นั้นน่าจะระยะเวลาประมาณสักเท่าไหร่คะ
หลังจากนี้นะครับ ทางปปชเองก็จะมีการส่งเรื่องไปยังอัยการสูงสุด ให้เร็วที่สุดนะครับ ซึ่งสำนวนก็ต้องมีการสรุปสำนวนก่อนนะครับเพื่อส่งมาทางอัยการสูงสุด ส่วนขั้นตอนที่อัยการสูงสุดจะมีการพิจารณาแล้วนะครับ ก็ต้องใช้สักระยะหนึ่งครับในการพิจารณาก่อนที่จะมีการส่งฟ้องศาลครับ
ครับมีการพูดถึงตัวเลขความเสียหายไหมครับ
ตัวเลขความเสียหายครับก็มีการพูดถึงกว้างๆนะครับ ยังไม่มีการเจาะจงไป เจาะจงบางเรื่องนะครับ โดยพูดกว้างๆประมาณหกแสนล้านครับ
ครับผมส่วนการพิจารณาในวันนี้นะครับเป็นการหนุนเรื่องในการถอดถอนคุณยิ่งลักษณ์ที่จะมีขึ้นในวันศุกร์นี้ด้วยไหมฮะ
ทางกรรมการปปชวิชามหาคุณนะครับ ก็มีการตอบชัดเจนนะว่าการชี้มูลวันนี้เป็นแค่เรื่องบังเอิญนะครับ เพราะว่าไม่ได้มีการเกี่ยวข้องหรือมีการหนุนให้มีการถอดถอนนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนะครับ เพราะว่าการชี้มูลหรือการสืบข้อมูลสืบคดีนี้นะครับ ได้มีการดำเนินการมาสักระยะหนึ่งแล้ว ในการชี้มูลวันนี้เป็นแค่เรื่องบังเอิญเท่านั้นครับ
ครับครับ